นะฮะ เลิกงานมาหาโมงแลงพี่น้องเอ๋ยตั้งใจเดินทางมาณสถานที่นี้ริมน้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะบนสองฟากฝั่งธนและฝั่งพระนครนั่นเอง ฝั่งนี้จะเป็นไอคอนสยามก่อนจึงเอเชียทิกเนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนพี่น้องเอ๋ย โอ้โห วิวยามค่ำคืนวันลอยกระทงพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือไอคอนสยามโอ้โหนี่ฮะคนขนาดแน่นขนาดเลยนะฮะ ลานริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะห้างไอคอนสยามเนี่ยฮะ โอ้ นี่บ่ที่เพิ่นว่าห้างทองคำพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสกับบรรยากาศ ที่น่าตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ตกตะลึงเลย โอ้โหงามแฮงพี่น้องเอ๋ยงามแฮง งามหลายงามหลาย ปาดผู้คน หลายปานนี้เพิ่นบ่มาแต่ไสพี่น้องเอ๋ยคน ปาดโธ่ นี่คือไอคอนสยามนะท่านผู้ชมนะฮะเป็นห้างที่ผู้คนนะฮะ อยากมาท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเป็นห้างที่ ใหญ่ ป่ะเดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสกับบรรยากาศด้านล่าง หรือเขาสิบ่ลงเขาสิไปต่อ
等会儿，他这好像2层名下了。
ฮะป่ะ เขาสิร่วมตัวกันที่นี่ วันนี้ไอคอนสยามจะเป็นจังไรนะเดี๋ยวบาโบกะสิย่างขึ้นไปเบิ่งและก็สัมผัสเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนำนะฮะ โดยสองตา โอ้โห ฝั่งนี้นักท่องเที่ยวจะเตรียมไปขึ้นเรือ เป็นเรือที่บาบูมา ค่ำคืนนี้บ้านลอยกระทงพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวบูเองก็ถือว่าเดินทางมาจากท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เดินทางมาทางรถนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องนะฮะ โอ้โห คนคือหลายแต่พี่น้องเอ๋ยนะ ไม่ออก โอ้ คนขึ้นแอนแท้
พาเขาแดนแล้วเมื่อกี้
ป้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะคนหลายขนาดเลยตอนนี้ก็ถือว่าบาวเองอยู่ที่ ห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะคือเป็นงานลอยกระทงนั่นเองนะสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะฮะสวัสดีวันที่27นะฮะ วันจันทร์ที่27เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566นั่นเอง
โอ้โหคนที่ลุกมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
คนหลายขนาดเลยพี่น้อง ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าจะเดินทางเข้าไปใน ห้างเลยพี่น้องในห้างไอคอนสยาม ห้างที่สมญานามเป็นห้างทองคำ ต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลยเดินตามเลยครับต่อเนื่อง ว้าว นี่คือบรรยากาศภายในห้างไอคอนสยามพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่บาวโบย่างเขามา โอ้โหแทบสิบ่มีทีย่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบเองก็ถือว่า ได้เดินทางมาตั้งแต่ในท่าเรือท่าช้างเนาะพี่น้องเนาะผ่านหน้าวัดอรุณราชวรารามแล้วก็มาขึ้นที่ท่าเรือไอคอนสยามโอ้โหนี่คือบรรยากาศด้านในครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศด้านในของห้างไอคอนสยามค่ำคืนวันลอยกระทง พี่น้องเอ๋ยโอ้โห อ๋อนะฮะภูมิใจแทนคนไทยดีนะครับ เป็นเมืองที่มีเสน่ห์เนาะพี่น้องเป็นเมืองที่บอกไว้เลยว่าไผๆก็อยากมาเที่ยวอยากมาสัมผัสอยากมาเห็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฝั่งนี้เป็นฝั่งที่บาวโบย่างมา ไปเลยครับให้ดีไหม โอ้ฝั่งนี้คนหลายฝั่งนี้ โอ้โหคนจะตกแต่งภายในห้างสวยงามขนาดเลย ไป โอ้โห ออนซ่อนเนี่ยพี่น้องเนี่ยฮะออนซ่อนนักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ ไปมุมไหนไปจุดใดนะครับคนก็ให้ความสนใจนะครับเมืองไทยเพิ่นก็ถือว่า จัดกิจกรรมนะฮะ ทุกๆเทศกาล แบบอย่างอลังการเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหคนไทยหลากหลายเชื้อชาติพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว บาวโบก็ถือว่าจันยาออกไปทาง ลานริมน้ำเจ้าพระยาอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพื่อจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางออกที่จะออกไป ท่าเรืออีกเทื่อนึง ท่าเรือไอคอนสยามนั่นเอง โอ้โหแน่น แน่นพี่น้องแน่นแน่นสุดยอดเลย โอ้ ว่านี่เลยนี่เลยพี่น้องเอ๋ย ป้าการแสดงหน้าเวทีกับอลังการ ว้าว บอกกันเลยว่าพี่น้องเอ๋ยนะคนหลายขนาดนี้นะ ท่องเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อ มวลหลายการแสดงด้านหน้าเวที มื้อนี้มาเห็นภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะ บอกเลยว่าทั่วทุกมุมโลกเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่ที่นี่หลากหลายเชื้อชาติ อยากจะมาเห็นและสัมผัสกับบรรยากาศ วัฒนธรรมของเมืองไทย ว้า นี่คือวัฒนธรรมการแสดงและวัฒนธรรมของงานลอยกระทงนะครับเป็นการลอยกระทงเพื่อจะ ขอขมาต่อองค์พระแม่คงคาเนาะพี่น้องเนาะ วันเพ็ญเดือน12ของทุกๆปี1 ปีมี1 ครั้ง โอ้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของต้นคริสต์มาส ไอคอนสยาม ฝั่งนี้เป็นฝั่งทีบาโวมาเนาะพี่น้องเนาะ เปิดคน อ๋อ อ่ะพาบทจะเดินทางไปสื่อตั๋วเนาะพี่น้องตั๋วเรือเพื่อจะเดินทางไป ท่าเรือที่จะกลับไป BTS โอ้โห แน่นเลยท่าเรือ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่นักท่องเที่ยวเพื่อจะไป ลอยกระทงนะฮะ ลอยกระทงริมน้ำเจ้าพระยา สะดวกสบายการเดินทางนะฮะจะมีการเดินทางหรือว่าซื้อตั๋วเรือข้ามฟากนะครับไปอย่างสาทรหรือว่า BTS สะพานตากสินเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับBTS ที่จะเข้าไปในกรุงเทพนะครับตรงไอคอนสยามนะฮะ เรือด่วนเจ้าพระยานะฮะเจ้าพระยาทัวร์สปีดโบ๊ทก็มีเนาะพี่น้องเนาะ tourist boat
นี่เรานั่งเรือไปสาทรนี่
เอ้ยลอยกระทงลอยกระทง ก็หลายครั้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าบาโบได้นำเสนออีกหนึ่งสถานที่นะฮะในการ ลอยกระทงของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะหลายๆจุดหลายๆสถานที่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่านำเสนอทาง ห้างไอคอนสยาม โอ้ย หลายคักพี่น้องเอ๋ยใหม่ว่า เอาบาโบจะไปขึ้นเรือเนาะพี่น้องเนาะกลับสถานที่ที่ตัวเองมา นี่เลยนี่เลย
ในได้ที่ไหนเลยจ้า เรือท่านแน่นตัดคนลงนะคะแบ่งๆกันไปจ้า กลางว่างเดินในเลยจ้า